สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์เช่นเดิม แล้ววันนี้ได้มีโอกาสมีโอกาสอีกแล้วได้มีโอกาสนะครับมารวมนะครับตัว Toyota Fortuner นะครับ ต้องบอกว่าทั้ง สี่ คันนี้ เด่นทุกคัน พิเศษทุกคันนะครับ เป็นรุ่นที่ หายากไหมก็หายากประมาณหนึ่ง มันมีคันหนึ่งที่หายาก นะครับ เนาะก็ราคาเริ่มต้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ วันนี้ผมมี สองจุดสี่ ขับ สอง สองจุดสี่ ขับ สี่ สองจุดแปด ขับ สี่ แล้วก็คันสุดท้ายก็เป็น สองจุดสี่ ขับ สี่ เช่นกัน นะครับ คันแรกตัวนี้นะครับ เป็นตัว All New Fortuner โฉมปี สิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด นะครับ ตัวรถเนี่ยได้สีเทาดำ ได้สีเทาดำนะครับ รถป้ายแดงออกห้างมาเลยนะครับสำหรับคันนี้คือสวยมากสีเทาดำ นะครับ เป็นตัว All New ตัวโฉมแบบโฉมแรกเลยแล้วกันนะ เพราะว่า All New มันผลิตออกมาช่วงปี สิบห้า เนาะ ปี สิบห้า ถึงปี สิบเก้า นะ มันยังเป็นโฉมนี้อยู่ นะครับ นะ แต่ว่าคันนี้ ได้ล้อแม็ก ตัว Cosmic นะครับ ปี สองพัน เอ่อ รถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็น Cosmic Devil นะครับ ก็เช็คราคามานะ นะครับ ราคาอยู่ต่อวงนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท นะครับ สี่วงก็ สี่หมื่นสองพัน นะ ไม่รวมยาง ยางตัวนี้เป็นยาง อ่า เขาเรียก ยางโตโยนะครับ เป็นยางโตโยตัวพ็อกซี่นะครับ ยางใหม่ ยางตึง นะ ล้อแม็กเป็น Cosmic Devil ขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้นะครับ เปลี่ยนตัวโช้คอัพมาใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสี่ต้นเลยนะ แล้วก็โครงสร้างเดิมๆนะครับ คันนี้มันเด่นที่สีนะครับ ปีนะครับ แล้วก็เลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่ แปดหมื่นหกพัน กิโล แปดหมื่นหกพัน กิโลนะครับ สีสวยได้เบาะไฟฟ้าคู่ สีสวยได้เบาะไฟฟ้าคู่ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาคันล่าสุดเลย นะครับ นะ เบาะภายในจะเป็นโทนสีแบบสีเมล็ดกาแฟ นะครับ รถค่อนข้างสวยเดิมนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นหก พัน เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะครับ พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะครับ พวกวัสดุต่างๆเนี่ยเป็นหนังเดิมหมด นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีล็อกความเร็วนะครับ เพราะว่ามันเป็น สองจุดสี่ ขับ สอง ถ้ามีล็อกความเร็วจะอยู่ตำแหน่งนี้ นะ แต่มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift ให้ นะ มีเกียร์ Paddle Shift ให้ นะครับ หน้าจอก็เป็นจอเดิมนะ ตรงรุ่น นะครับ และแอร์ก็เป็นอัตโนมัติ เนาะ นะครับ คันเกียร์ก็เหมือนเดิม นะครับ รวมถึงโหมดการขับขี่ก็ Eco Power นะครับ ตัวนี้มันได้สีนะครับ ได้ปีได้เบาะไฟฟ้าคู่ แล้วก็ตัวล้อแม็ก นะครับ ภายในก็สวยสะอาด ภายในสวยสะอาด เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะพี่คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดเก้าห้า นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะ ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงล่างคัสทรงคัสซีต่างๆเดิมหมด คันนี้เจ้าของเดิมเขาก็มีการติดอะไรเนี่ยตะคงตะข่ายอะไรมาให้เรียบร้อย นะครับ ก็รถพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างหลังคาคือเดิมหมด เดิมหมดฝาโทงฝาท้ายน็อตไม่มีแกะ นะครับรถการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับเลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดเก้าห้า นะครับ สีเทาดำคันนี้นะ เจ็ดเก้าห้า นะครับส่วนคันข้างๆกันนะครับคันนู้นคันนี้เป็น standard เลยนะครับแต่ได้เป็นตัว All New Fortuner ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับหรือ สองจุดสี่ ขับ สี่ นั่นเอง นะครับด้านหน้ามันจะผสมผสานระหว่างตัว Leader นะครับแล้วกับตัวเอ่อ Legender นะคือมันใช้ไฟ Sequential ของ Legender นะครับแล้วก็ตัวดวงไฟหลักดวงหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับที่เป็นของคล้ายๆของในตัว Leader นั่นแหละแล้วก็ตัวกระจัง นะครับโฉมนี้มันจะมีทั้งตัว G ตัว V นะครับมันมีหลายรุ่นนะแต่คันนี้ได้ขับสี่แล้วก็ได้ตัวเลขไมล์ ไมล์คันนี้อยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด กับราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับล้อแม็กก็จะเป็นลายใหม่นะครับรวมถึงโทนสีก็ด้วยนะครับสีล้อแม็กเนี่ยมันจะเข้มขึ้นมันจะเป็นเหมือนตะกั่ว นะครับคันนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านสี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้ นะครับ สำหรับคันนี้นะภายในเขาก็จะเปลี่ยนโทนสีนะครับ นะตั้งแต่แผงประตูนะครับมันจะเป็นหนังสีดำหมดเลย เป็นหนังสีดำทั้งหมดนะแล้วกระจกจะได้เป็นออโต้หมดเลยสี่บาน นะครับเขาเพิ่มตัวปุ่มเซ็นเซอร์มาให้นะครับปุ่ม parking sensor มาให้ นะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโล นะครับคันนี้คือ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะ ตัวพวงมาลัยนะครับโทนสีด้านบนเปลี่ยนคันเมื่อสักครู่มันจะเป็นลายไม้ใช่ไหมอันนี้มันก็จะเป็นสีดำเลย นะครับพวงมาลัยตามการใช้งานเลยพี่เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ถือว่าพวงมาลัยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับมีล็อกความเร็วให้ นะแล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับอัปเกรดแล้วนะครับ เป็นจอเดียวกับที่อยู่ใน Revo ช่วงปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับจอจะมีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ว่าจอตัวนี้ไม่สามารถ เชื่อมต่อตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับจะรองรับได้แต่ตัว Bluetooth นะครับแล้วก็ กล้องถอย นะแล้วตัว แอร์ เป็น แอร์อัตโนมัติหน้าตาเหมือนช่วงปี สิบเจ็ด สิบแปด เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นปุ่ม เอาไว้สำหรับเข้าเกียร์นะครับ two high four high แล้วก็ four low นั่นเอง นะแล้วก็สำหรับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับยังเป็นเกียร์ใช้เครื่องตัวเดียวกันเกียร์ตัวเดียวกันอยู่นะครับ นะ มันต่างกันที่ลายล้อแม็กเนาะแล้วก็ด้านท้ายก็สวยๆเดิมๆสวยๆเดิมๆโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงนะพี่รถราคาแบบนี้นะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกระทบอยู่แล้ว เก้าเจ็ดห้า ราคาเดียวครับพี่ นะครับนี่ไง น็อตฝาท้ายสองฝั่งไม่มีแกะ น็อตฝาท้ายสองฝั่งไม่มีแกะ อันนี้คือ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับ ขับ สี่ แล้วนะครับ คันถัดมานะ เป็นตัวที่ต้องบอกว่า rare item มากๆนะครับ แล้วเราก็ได้มานะครับ คือคันนี้เลยนะ คันนี้มีไฟไซเรนอยู่ด้านหน้าตัวนี้แต่ที่มีไฟไซเรนอยู่ด้านหน้าคันนี้เป็นเป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการตำรวจนะซื้อเงินสดไม่มีแวตนะสำหรับคันนี้ทะเบียน สามหนึ่งเจ็ด นะครับอ่าตอนแรกเป็นทะเบียนต่างจังหวัดนะเพิ่งเปลี่ยน ตอนแรกเป็นทะเบียนนครสวรรค์ คันนี้คือ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ครับ เป็น Legender สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ไฟตัวนี้ใช้ได้นะ ถ้ารีบก็กดเปิดใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะไฟมันจะไม่เหมือนตัวธรรมดาแล้ว ไฟมันจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ไฟเลี้ยวเป็น Sequential แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ สอง จุดนะครับ รวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มีเรดาร์ฝังมาในนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้มันจะมีล็อกเลนนะครับ หรือแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ แล้วก็จับความเร็วเว้นระยะตามคันหน้านะครับ ให้เรียบร้อย สองจุดแปด ขับ สี่ นี่คือหายากสุดแล้วนะ แต่ราคาพิเศษมากครับ คันนี้รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ย้ำว่าฟรีดาวน์นะ รถบ้านนะครับพี่นะครับ นี่มีกล้องอยู่ใต้กระจกนะ อันนี้คือ Legender นะครับ Legender ภายในของ สองจุดแปด นะ มันจะได้เป็นโทนเบาะขาวดำ เป็นเบาะขาวตัดดำนะครับ เป็นเบาะขาวตัดดำ หลังคงหลังคาเป็นสีดำหมดเลยนะครับ แล้วเขาจะเพิ่มตัวกระจกตัดแสงออโต้มานะครับ ตรงนี้นะกระจกจะตัดแสงออโต้นะ และเครื่องเสียงนะจะเป็น เจ บี แอล ทั้งชุดเลยนะครับนะแล้วก็อัปเกรดนะครับ จอใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้โดยที่ไม่ต้องไปดัดแปลงใดๆนะครับ ใช้สาย ยู เอส บี นะเสียบเข้าไป หน้าตาตัวแอร์ยังเหมือนเดิมนะครับเขาแค่เพิ่มกิมมิคเข้ามานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เข้าเกียร์ ทู High โฟร์ High โฟร์ Low ก็คือเกียร์ขับ สี่ ส่วนตัวสวิตช์ตรงนั้นเป็นสวิตช์เปิดไฟไซเรนนะนะครับ แต่ว่า สองจุดแปด มีโหมดการขับขี่เพิ่มขึ้นจาก สอง เป็น สาม นะครับ มี Eco Normal แล้วก็ตัว Power เอ้ยตัว Sport นะครับนะทุกครั้งที่กดเรือนไมล์จะเปลี่ยนสีนะครับนะนะตัวพวงมาลัยก็จะเป็น Multi Function นะครับ มีล็อกความเร็วให้ แจ้งเตือนกันชนด้านหน้า แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ เกียร์ Paddle Shift นะทุกอย่างมีครบถ้วนนะครับใน Legender นะครับ แล้วก็ล้อแม็กเขาขยับมาเป็นขอบ ยี่สิบ แล้ว เขาขยับมาเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้นะครับ มีระบบ kick sensor นะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ถอยมาให้ ห้า จุดนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Sequential นะ มี kick sensor ให้เขาก็จะมีบอกวิธีการใช้อยู่ตรงนี้นะครับ มี kick sensor ให้ โครงสร้างด้านท้ายเดิม โครงสร้างด้านท้ายเดิมหมด รถการันตีโครงสร้างอยู่แล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ใครชอบคันไหนนะครับ สี่คันนะ ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ที่ผมขึ้นโชว์เลย แล้วก็คันสุดท้ายนี้นะครับ เป็น Legender เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับ ที่เอามาเจาะคันสุดท้ายเพราะว่าคันนี้ปีสูงสุด <coughs> คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ขออภัยนะครับ ไม่ไม่ค่อยสบาย คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพัน นะ ไม่ถึงล้านแสนนะล้านเก้าหมื่นห้าพัน เลขไมล์อยู่แสนกลางนะครับ แต่สังเกตไหมว่าคันนี้ด้านหน้าไม่เหมือนกับคันเมื่อสักครู่นะครับ เพราะว่านะฮะคันนี้เขามีชุดแต่งนะครับของ Foresta มานะครับ มันจะเติมลิ้นด้านล่างมา เห็นไหมมันเติมลิ้นด้านล่างมา มันไม่เหมือนคันนู้นนะครับ แต่ระบบการใช้งานเหมือนกันนะครับ มี Adaptive Cruise Control Lane Keep มีให้หมดนะครับ เขาเป็นชุดแต่ง Foresta มานั่นเองนะชุดแต่งตัวนี้นะครับ cover ถึงบันไดข้างเลย cover ถึงบันไดด้านข้างนะครับนะคือรถต้องบอกว่าสวยมาก แต่งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะ ด้านท้ายเขาก็เป็นโลโก้ Forester แบบนี้ ไอ้ Foresta ไม่ใช่ Forester ไปติด Subaru ซะแล้วนะ แล้วรวมถึงตัวฝาท้ายนะครับ ก็มีระบบ kick sensor มาให้เหมือนกัน มีระบบ kick sensor มาให้เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับ มีทั้ง Legender นะครับ มีทั้งตัวขับสี่ธรรมดาที่ไม่ใช่ Legender เนาะ แล้วก็มีขับสองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมย้ำราคาให้อีกครั้งหนึ่ง คันนี้ หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพัน ที่มีชุดแต่ง Foresta คันนี้ หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพัน คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนพูดผิด หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ คันนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ และคันนี้นะครับ สองจุดสี่ วี ขับสอง แต่ให้ทะเบียนไปเลยนะ คันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเนี่ยทั้ง สี่ คันวันนี้ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ สนใจคันไหนนะรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ